สวัสดีครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสาม 4 โมงแลงจะ4 โมงแลงแล้ว ตกตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 5 <laughs> นะสระแก้ว นะ มีฝน 90% ตลอดทั้งวัน ผู้ใดเดินทางสัญจรไปมาก็ ขับรถระมัดระวังถนนลื่นนะมีหลายคนถามว่าไอเสมร้านอยู่จังหวัดไหนร้านไอเสมอยู่จังหวัดสระแก้วร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วเด้อเยี่ยงบิ๊กซีสระแก้วน้อยนึง นะมาเมื่อนี้พามาเบิ้งรถลูกค้าเอารถเข้ามาเทิร์นหน้าร้าน นะเดี๋ยวเบิ้งซื้อก็จำซื้อมาได้มาจากสมุทรปราการ นะมาจากสมุทรปราการพี่ณรงค์ชัยนะแล้วเอารถคันนี้มาเทิร์นแล้วก็เอารถรีโว4ประตูไปแล้ว นะผู้ใดหารถ4ประตูงวดผ่อนเดือนละ 6,000 บาท ตลอดสัญญาคันนี้เลยครับ นะลูกค้าเอามาเทิร์น
ฮะ จักบาทนะ
นะ 6,000 ตลอดสัญญา
สี่ประตูผ่อน6,000
ใช่ตัวนี้มันตัวเก่าตัวเก่า
โอ้ตัว
<laughs> ตัวเก่า
กูก็งงเลย
ตัวเก่า ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยยึดหรืออะไรนะ
ครับ
รถมีเล่มพร้อมลูกค้าเอามาเทิร์นรีโวตัวใหม่ เมื่อนี้ผู้ใดอยากได้เอาไปผ่อนเดือนละ 6,000 บาทตลอดสัญญา อาจจะเลอะน้อยนึงเพราะว่าขับมาจากสมุทรปราการยังไม่ได้ล้างซ้ำ
ครับ
นะมาพร้อมล้อใบพัดพร้อมนี่นี่ โอ้เอาเองซะบอกวะ
เอายิงเอายิงง่าย
นะรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นะแล้วก็เมื่อกี้ที่โทรมาจะเอารถมาขายมาจากจังหวัดไหนนะอุบลหรืออะไรวะอุบลหรืออุดร
ทางน่ะแม่นอุบลอุบล
อีกชั่วโมงนึงจะมาถึง
อ่า
เราบอกว่าถึงกบินบุรีแล้วก็เลยบอกว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวถนนลื่นอันตราย
ครับ ครับ อันตราย
อันนี้ก็มาจากสมุทรปราการ
เป็นห่วงลูกค้า
ได้เบาะหนังพร้อมโอ้ไม่ใช่ไปที่ไหนเลยล่างสีก็ขายได้เลยนี่
ครับ
ยางต้องเปลี่ยนมาต้องเบิ้งสภาพก่อน นะเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนครับ นะรถปีเก่านะรถคันนี้รถปี 2010นะปี 2010 ตัวเก่าแต่ว่าสภาพยังโอเคครับ สภาพยังดีอยู่ได้4ประตูยกสูงผ่อนเดือนละ 6,000 บาทตลอดสัญญา ตัวนี้ บ่มีดอกเบี้ย 0% ตัวนี้บ่มีผ่อน 3,000 ปีแรกนะครับเพราะว่ารถปีเก่านะ รถปีเก่าจะจัดรถปีจัดดอกเบี้ย 0% 12 เดือนได้ก็คือรถปี 2015 ขึ้น แต่คันนี้ปี 2010 ก็จะผ่อนได้ตลอดสัญญาผ่อนแค่ 6,000 ตลอดสัญญา อย่างโอเคอยู่อย่างโอเคอยู่ อย่างพอใช้ได้ครับ เดี๋ยวล่างเบิ้งคันล่างมันขี่ได้คันขี่ได้ก็ต้องเปลี่ยนยางให้ลูกค้า
ครับ ครับ
สีดำด้วยสีดำเบื้องยากก็ต้องล่างสีด้วยบ่รู้ว่าบางใดเป็นห้อยบ่ถ้าบางใดเป็นริ้วเป็นห้อยก็ต้องเก็บงานให้ลูกค้า นะสวยงาม ตัวนี้เป็นวีโก้ยังไม่ใช่แชมป์นะ
อ่า
วีโก้4ประตูพรีเลนเนอร์ นะแซมมันจะเริ่มตั้งแต่ปี 2011 ขึ้น แต่ตัวนี้มีจมูกแล้วมีจมูกแล้วสตาร์ท
เฮ็ด เฮ็ดจังไรสิหารถท่านได้ไอ้บอกผ่อน6,000ได้สี่ประตูยกสูง
มีคันเดียวเด้อจะจองเขามาหลาย <laughs> โมเมนต์จองมาเศร้าคน
เออ
คือกูมีคันเดียวเด้อคันนี้มีคันเดียวเด้อพี่น้องเอามาเทิร์น จองมาเศร้าคนไอเสียมตายเลยเด้อไอเสียม บ่รู้มาจากเอารถได้ไหมให้เจ้าแล้ว <laughs> คุณซื้อตัวไม่ไหมซื้อเนี่ย ไอ้คอยจะเอาวีโก้สีดำมาเด้อผ่อน6,000 โทรซาได้บ่ได้เด้อ
เออ บ่ได้บ่ได้
โทรก่อนได้ก่อนเพอมีคันเดียวแต่คันเจ้าจอง
ครับ
All New เจ้าไม่ต้องยันเจ้าได้ทุกคน
ครับ มีทุกคัน
เฉพาะออนิวมีอยู่1,000 คัน
ปัดโท อันนี้ศูนย์อีซูซุไป
รับรองแล้วไม่ต้องญาติกันไม่ต้องให้เพราะว่าบักใดได้รถบักใดไม่ได้รถ
ครับ เออ
เครียดกันในเฟซในไลน์อีก
ได้ทุก เออได้ทุกคนได้ทุกคน
ตังก็ไม่ได้เก็บจากบาทเว้ย
เออ เออเออ
อันนี้ต้องเครียดกันแน่ผมบ่ได้โทรซ่าจะหาว่า
ครับ
ไอ้ลำเอียงโอ้ไอ้เสียมลำเอียงอีกแล้ว
อ่า เออ
ผมก็ทักไปถามพี่อยู่ว่า
เออ
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
อืม
แต่ว่าผมก็ถามครอบครัวอยู่
อืม
พอผมรอถามครอบครัวคนอื่นเขาเอาไปก่อน <laughs> ก็เป็นซะอย่างนั้นอีก
อืม
ก็หาว่าไอ้ลำเอียงอีก
ลำเอียงลำเอียงเจ้านั้นลำเอียง
โอ้ยเครื่องตัวเดียวกับตัวแชมป์เลยนะ โอ้หน้าเดิมคานเดิมเฮ้ย รถบ้าอะไรเขาดูแลรักษาดีเลยวะ
สวยมาก
ดูดิหัวน็อตไม่ถอดสักตัว ฝากระโปรงไม่ถอด เป็นไปได้ยังไงวะ โอ้เครื่องโคตรดีเลยวะ เครื่องทำไมมันดีเลยวะ ผมขับเองเลยมั้ง นะ
ขายเนี่ยขายเนี่ย เจ้าสิซื้อไว้เองซื้อไว้เองทุกคันนั่น
<laughs> ไม่แต่เบิ้งดูเฮ้ยน็อตไม่ขยับสักตัวเลย
ไม่แสนกว่า
เป็นไม่ได้เหรอวะ ไม่ขยับน็อตไม่ขยับสักตัวเลย ไม่170,000โอ้โหเจ้าของดูแลโคตรดี รู้ไหมว่า เทิร์นแล้วไม่ใช่ฟรีดาวน์นั้นลูกค้าเทิร์นได้เท่าไหร่คือพี่เอาไปดาวน์คันใหม่หมดเลย
อ่า ครับ
ลูกค้าอย่างเงี้ยมีเงิน
อืม
ซื้อรถมือสองไม่ใช่จะฟรีดาวน์ทุกคนนะบางคนเขามีตังค์เขาก็ดาวน์หมดเลย
อืม
ถามว่าเอาทำไมไม่ออกป้ายแดงเห็นบอกว่าดอกเบี้ยถูกจริงๆอ่ะรถมือสองอ่ะดอกเบี้ยบางคนเขาเครดิตดีอ่ะ 2.79 ถูกกว่าป้ายแดงก็มี
อืม แม่นครับ
ใช่ไหมเขาเครดิตดีพี่ผมดาวน์หมดเลยพี่ตีผมเท่าไหร่พี่ดาวน์หมดเลย
อืม อืม
<laughs> ตี300,000ดาวน์300,000เลย
อืม
นะเอา ผ่อน 6,000 บาทตลอดสัญญาวิธีการจองติดต่อเข้ามาฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยก็ขอบคุณพี่ณรงค์อะไรนะณรงค์ศักดิ์ณรงค์ชัย
ณรงค์ชัย
ณรงค์ชัยจากสมุทรปราการ ปราการหรือสาครวะ
ข่อยหัวแต่กลับมาจากญี่ปุ่นนะพี่ไอ้
ขอบคุณพี่ณรงค์ชัยจากสมุทรปราการ นะที่เอารถมาเทิร์นแล้วก็ให้คันนี้มาขายต่อ นะผู้ใดสนใจ จะซื้อต่อก็ติดต่อเข้ามาฟรีดาวน์ฟรีจองส่งฟรีทั่วไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้ว่าไงวัยรุ่นแจ๋ว